สู้เขาสู้เขาสู้เขาอูซี่สู้เขาสู้เขาอูซี่
ตาหมอสู้เขาตาหมอสู้เขา
เบรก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 ฟังนะฟังเบรกคือเบรก
โอ้ย
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าในจะไฟ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพด้านซ้ายมือผมชื่ออะไรครับผม
อูซี่ครับ
อูซี่มาจากไหนครับผม
พระประแดงครับ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่
ฟรีแลนซ์ครับ
ฟรีแลนซ์
ครับผม
ทางด้านขวามือผมชื่ออะไรครับ
ตาหมอครับ
อะไรนะ
ตาหมอตาหมอ
ตาหมอนะครับผมตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
พนักงานครับ
พนักงานโอเคครับผม Fight Club Thailand ของเราไม่มีแพ้ไม่มีชนะลูกผู้ชาย1ต่อ1เท่านั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่อนน้อมแต่แข็งแกร่งนั่นคือความหมายของสุภาพบุรุษ หันหน้าเข้ามาผมครับหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันหันหน้ามา ยกกันยก3 นาทีนะทำให้เต็มที่ออกอาวุธและป้องกันตัวเองตลอดเวลาไม่ไหวอย่าฝืนผมบอกเบรกคือเบรกนะครับผมชนหมัดกัน ถอยไป พร้อม พร้อม ไฟ
เอาละครับตบมือหน่อยครับขอเสียงปรบมือคู่ที่สองของ
เรา คู่เลยครับ
คุณอูซี่ตัวสักลายนะครับผมตาหมอกางเกงดำ
สู้เขาสู้เขาสู้เขาอูซี่สู้เขาสู้เขาอูซี่
ตาหมอสู้เขาตาหมอสู้เขา
โอ้โห สู้เขา
ใครเชียร์ใครก็ขอเสียงดังนะครับ
เอาไฟ
โอ้โหต้องขอขอบคุณดีแคทลอนมากเลยครับผมที่
เอื้อเฟื้อสถานที่
จัดกิจกรรมดีๆให้เราในวันนี้นะครับผม
โอ้ยตาหมอครับตาหมอใส่ไปอูซี่เอาคืนครับใส่ไป
เบรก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 ฟังนะฟังเบรกคือเบรก พร้อม ไฟ
เอาเริ่มครับผม
เข้าไปเลยอูซี่เข้าไปเลย
ตาหมอด้วย
เข้าไป
โอ้ย เหลือเวลาอีก2 นาที เหลือเวลาอีก2 นาที
เบรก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  หายใจหายใจเอา
หายใจแรงไปด้วยครับ
เอาเลย
หายใจลึกๆครับหายใจลึกๆ
หมอลุยอุซี่ลุย
อูซี่สู้เขาอูซี่สู้เขา
เอ้ยหมอสู้เขา
อูซี่สู้เขา
เบรก ไม่กอดนะไม่กอดอย่ากอดบอยอย่ากอดบอยเอา
หายใจหายคอ
หายใจลึกหายใจลึก
หายใจหายคอหายใจ
หายใจลึก
นี่ขนาดคู่แรกคู่สองมันขนาดนี้นะครับ
พร้อม ไป
คู่ต่อไป
เอาหน่อยเอาหน่อย
อุซี่ตามหมอ
อูซี่ตา
ครับ
เบรกเบรกเบรกไม่กอดไม่กอดไม่กอด
หมออูซี่ตาหมอ
เอาเลยไป
เอ้ยแม้แรงจะหมดแต่หมัดก็จะออกครับเอ้ยอุซี่เอาแล้วอุซี่เอาแล้ว อุซี่
เบรกเบรกเบรก อย่ากอดบอยอย่ากอดบอย
ออกมาทั้งคู่ครับ
แยกลึก ปล่อยมาแยกลึก แยกลึก
ขอเสียงเชียร์ทั้งคู่หน่อยครับขอเสียงเชียร์ทั้งคู่หน่อย
แยกลึก
กำลังใจทั้งคู่เลย
ไม่ไหว
นี่เขาเรียกว่า
ฮะ
ครับอูซี่ยังไหว
คู่แห่งความ
ไหวนะ
ไหม
มันอีกหนึ่งคู่
ตั้งการขึ้น แยกลึก
อูซี่ขอหายใจสักครู่เดียว
อีกทีหนึ่งนะ
อูซี่สู้เขา
แยกลึก ไปไป
มันแน่นๆเหลือเวลาอีก1
เสียงแน่นๆ
นาที
อีก1 นาทีแล้วสู้เขาอูซี่สู้เขา
เอาหมอสู้เขา อีก1 นาทียังไง
1 นาที เหลือ1 นาที
อัพโตฮุก
เบรก
สู้เขาสู้เขา
เบรกเบรก
หายใจหายคออีกนิดนึง
ได้ไปไป
เหนื่อยยังไงแต่ใจยังได้อยู่นะครับ เหลือเวลาอีก30 วินาที
30 วิ30 วิไป
เหลืออีก 30 วินาทีนะครับ
ไม่ไหวอะ
ไหวไหมไหวไหม
30 วิ
ได้
หายใจลึกๆอูซี่หายใจลึกๆ
เอาครับ ไป เหลืออีก20 วิ
ขยี้เข้าไปอูซี่ขยี้เข้าไปขยี้เข้าไป
เบรกเบรกเบรก เหลือ10 วิแล้ว10 วิ
เหลืออีก 10 วินาทีนะครับเหลืออีก10 วินาที
10 วิสุดท้ายนะสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้ว
ใส่ให้หมดนะ
สุดท้าย10 วิ
หายใจหายคอต่อจากนี้ใส่ให้หมดเลยนะ10
10 วิ
วินั้น
ไป 10 วิดอกสุดท้ายแล้ว
ไป10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้ายเอาดิเอาดิไปดิเอาดิไปดิ10 วิแล้ว5 วิสุดท้ายแล้วเอา ยกครับยกหมด
หมดเวลาขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยครับ
เยี่ยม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 
โอ้โห ที่ดำเนินรายการถึงคู่ที่สองนี่คือหายใจหายคอแทบไม่ทัน
ยืดตัวยืดตัวเดี๋ยวเหนื่อยยืดตัว
ใจ10 วิสุดท้ายแล้วใส่กันแบบนี้โอ้โหชอบจริงๆเลย
ยืดตัวไว้
รับใจนะครับผม
โอเค คุยกับกล้องหน่อยแล้วเป็นไงความรู้สึกครั้งแรกปะเนี่ย เป็นไง
โคตรเหนื่อยครับพระประแดง
เรา
เอามาจากพระประแดงนะครับคุณ
โอเคฝากดูแลกันด้วยไปทั้งคู่ไป
ต่อยเสร็จก็กอดกันจับมือกันเป็นเพื่อนกันนะครับผม
ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club ตัวลูกผู้ชายก็จัดมาเลยแบบหนักหนัก มึงก็รู้ว่าที่เนี่ยคือ Fight Club อยากจะซัดก็ซัดมาเลยแบบจัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลย
ขอขอบคุณที่เอื้อเฟื้อสถานที่ดีแคทลอนพระราม2
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.